สวัสดีครับ ผมปิติพงษ์สงวนสัตย์กรรมการผู้จัดการบริษัท ยู อี โฟไลน์ นะครับซึ่งดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องระบบไฮดรอลิกอัตโนมัติ แล้วก็ปัจจุบันทำเกี่ยวกับโครงสร้างขนาดใหญ่ที่เกี่ยวกับกรมชลประทาน ซึ่งบริษัทตั้งอยู่ที่ปทุมธานีนะครับเส้นสามสี่เจ็ด ธุรกิจเราที่ดำเนินการส่วนใหญ่ก็จะลักษณะของการทำงานให้เอกชน แล้วก็ร่วมกับราชการบ้างเป็นบางส่วน วันนี้มีโอกาสดีครับที่มาได้มาเยี่ยมวิทยาลัย ชื่นชมไทยเยอรมันที่สระบุรี ซึ่งได้เห็นโรงเรียนที่มีศักยภาพในการพัฒนานักศึกษา พัฒนาเรื่องเกี่ยวกับบุคลากรของทางการศึกษา ให้มีความรู้ทางด้านเทคโนโลยีสมัยใหม่ ก็ได้พบท่านอาจารย์มนูนนะครับที่ได้เปิดวิดีโอ presentation เกี่ยวกับเทคโนโลยีปัจจุบัน แล้วก็ในอนาคตของต่างประเทศให้กับผมฟัง ซึ่งก็ปลาบปลื้มนะครับดีใจที่ รู้สึกว่าบุคลากรของ วงการการศึกษามีความทันสมัยมี การมองการไกลในการพัฒนาด้านการศึกษา ซึ่งได้เยี่ยมชม วิทยาลัยแล้วก็ได้ดูแลบนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับนักศึกษาที่อยู่ในละแวกนี้ แล้วก็อาจจะเป็นของต่างประเทศใกล้เคียง ซึ่งอาจารย์มนูญแกก็มีเครือข่าย ผมคิดว่าวิทยาลัยแห่งนี้สามารถสร้างนักศึกษาหรือบุคลากรที่ พัฒนาวงการการศึกษาของประเทศของ เพื่อนบ้านใกล้เคียง นะครับ ให้สามารถเติบโตไปด้วยกัน แล้วก็มีโอกาสนะครับอาจจะเรียนเชิญไปเยี่ยมชมบริษัทยูนิโฟไลน์ซึ่งมีธุรกิจ ใกล้เคียง หรือเป็นการต่อยอดของเอาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับ ซึ่งปัจจุบันยูนิโฟไลน์มีศูนย์ training เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นเชิงด้านอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับ robotic cobot แล้วก็ เรื่องของการออกแบบแก้ไขปัญหาให้กับภาคอุตสาหกรรมเป็นหลักนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วในระบบการศึกษาหรือการทำงานในภาคอุตสาหภาคอุตสาหกรรมส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะของการ breakdown maintenance เรื่องระบบไฮดรอลิกนะครับ ซึ่งเรามีแลบตรวจวัดวิเคราะห์เรื่องของน้ำมันเรื่องของ สาเหตุที่เราสามารถแก้ไขปัญหาได้ในอนาคตให้กับเครื่องจักรของท่านนะครับ ก็เรียนเชิญ ทุกท่านนะครับที่มีความอยากพัฒนาเรื่องของความรู้ นะครับ แล้วก็มาศึกษาเกี่ยวกับทั้ง ปัญหาในงานอุตสาหกรรม แล้วก็นักศึกษาที่อยากได้ความรู้กับวิทยาลัยแห่งนี้เรียนเชิญ แล้วก็ฝากวิทยาลัยแห่งนี้ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ